ผลโพลที่
พรุ่งนี้ก็จะไป on tour ตรังสตูลแล้วก็พัทลุงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการ หารือกันในระหว่างสสภาคใต้ของพรรค เพื่อที่จะเตรียมการในการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่จะเปิดสมัยประชุมสภาสมัยหน้าครับ
และอย่างโพลออกมาที่บอกว่าเหมาะนั่งนายกรัฐมนตรีงั้นจะมีผลกับคะแนนนิยมหรือว่าทำให้คนที่อยากจะเข้าพรรคยังไงบ้าง
ความจริงก็ต้องขอขอบคุณโพลที่ออกมาทุกโพลนะครับซึ่งโพลก็มีมากบ้างน้อยบ้าง ซึ่ง สำหรับผมเนี่ยผมก็เจียมตัวเสมอ แล้วก็ ถือหลัก เมื่อ มีหน้าที่อะไรก็เน้นในเรื่องของการทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ที่สุด เพราะว่า ผมคิดว่า ประเทศของเราคนช่วยคิดกับช่วยแสดงความเห็นหรือช่วยพูดนี่ก็มีพอสมควรแล้วแต่ว่ายามนี้เนี่ยสิ่งที่ประเทศต้องการก็คือต้องการเห็นคนที่ ลงมือทำแล้วก็ทำให้เกิดผลสำฤทธิ์ได้จริงเพราะนั้นเราก็มุ่งเน้นที่จะเดินหน้าไปในทางนี้เพื่อสนองตอบต่อ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดให้กับบ้านเมืองต่อไปนะครับ
และอย่างในเรื่องการเปิดตัวผู้สมัครค่ะอย่างล่าสุดที่มีการเปิดตัวคุณเมธีอรุณเนี่ยก็ถือว่าได้รับกระแสตอบรับ ตรงนี้จะมีคนใหม่ๆหรือว่าคนที่มีคุณภาพหรือคนเด่นคนดังมาแบบนี้อีกไหมในพรรคประชาธิปัตย์
จะมีคนรุ่นใหม่เข้ามาอีกเยอะครับแล้วก็จะค่อยๆทยอยเปิดตัวเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับในหลายๆภาคครับไม่ได้มีเฉพาะในภาคใต้ในภาคอีสานก็มีอยู่หลายคนครับ
อย่างล่าสุดที่มีเรื่องของ
รวมทั้งในกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ ก็คือตอนนี้มีสสบัญชีรายชื่อเพชรชมพูอะค่ะที่อยู่ พรรคของรวมพลังประชาชาติไทยลาออกแล้วก็มีกระแสข่าวว่าจะมาสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ตรงนี้ข้อเท็จจริงมีการติดต่ออะไรยังไงไหมคะ
ยังไม่ทราบครับ
ค่ะ
แต่ก็ถือว่า เท่าที่ติดตามการทำงานของน้องนะครับน้องเขาก็ถือว่าเป็นคนที่มีคุณภาพคนหนึ่งครับ
จะมีการจัดประชุมใหญ่พรรคในเดือนหน้าจริงหรือเปล่าคะท่าน
อันนี้ความจริงพรรคตั้งใจจะประชุมตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่ายังไม่สามารถดำเนินการได้เพราะว่าต้องขออนุญาตกกต.แล้วก็กกต.ก็ยังไม่อนุญาตนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับกกต.ครับแต่ส่วนของพรรคในพรรคก็พร้อมที่จะประชุมเพราะอันนี้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ
เราได้มีวางแผนไหมคะว่าเป็นเดือนหน้าไว้จริงหรือเปล่าเห็นคุณอลงกรณ์บอกว่าจะประชุมเดือนหน้าจะเปิดยุทธศาสตร์ใหม่
ก็ถ้ากกต.อนุญาตเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะประชุมนะครับ
แล้วยุทธศาสตร์ใหม่ที่พรรคจะเปิดตัวเป็นลักษณะยังไงอะ
ถามคุณอลงกรณ์ครับ